แอบยังเห็นแกขึ้นคริสต์มาสอยู่นะ รู้ใช่ไหม เย้เย้ ซึ่งจะเป็นตึงตึงมันจะมีเสียงนาฬิกาเคาะกันนะตึงตึงเฮ้ยแต่ว่าแบบคือหนูอะล้ออยู่คือตอนคริสต์มาสใช่ไหมมันจะมีเสียงชึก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 คือแบบเป็นเสียงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอันเนี้ยที่มันจะดัง กิ๊กกิ๊กกิ๊กที่เขาชอบแบบว่าสมัยก่อนครูโรงเรียนชอบให้เอาพวกฝาน้ำอัดลมมาทำอะ ที่แบบเป็นห่วงแล้วก็ แบบคล้ายๆตัวดีแล้วฝั่งเนี้ยจะเป็นแบบว่าพวกฝาน้ำอัดลมแล้วก็กิ๊ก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 แล้วมันจะมีแบบคล้ายๆกระดิ่งที่มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างนี้ได้ใช่ไหม ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าแบบ เฮ้ยถ้าเพลงเนี้ยมันต้องมีแบบไลฟ์อะเขาเรียกว่าไงไลฟ์เล่นดนตรีสดอะก็คือคนที่สั่น <laughs> ก็คือต้องรู้ใช่ไหมแล้วก็กิ๊ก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 ก็คือแบบ ยืนล้อกันอยู่หลังเวที <laughs> ก็คือแบบเออพอมาคิดดูแล้วมันก็แบบว่าเอ้ย อยากเห็นเหมือนกันว่ามันน่าจะต้องทำอย่างนั้นแล้วก็คือเพลงกำลังซึ้งแต่เรากิ๊ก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  คือแบบเราพอคิดได้แล้วมันก็ขำอะทุกคน แล้วหนูก็ฟังเพลงนี้แบบปกติไม่ได้เลย